สถานีจาก รถบัสนะคะ
สาย A21 จะไปจิมสาจุยครับ เราอยู่ร้านอาหารร้านแรกใน Hong Kong ครับ Good อะไร Road Good
โรสวูด
Restaurant ใช่ไหม
โรส
นี่น้องแอร์แล้วก็มากับเพื่อนเรานะครับผมตอนนี้เราอยู่ตรงสี่แยกกำลังจะเดินข้ามนี่เป็นเสียงสัญญาณนะครับ ในการ เวลาที่จะข้ามมันก็จะติดติดติดแต่เวลาเราข้ามได้เสียงมันจะเปลี่ยนเป็นติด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 นะครับนี่ออกจากรถมาแล้ว
ที่สถานีแมง
นี่เป็นการขึ้นครั้งแรกที่ Hong Kong กันครับกับรถใต้ดินเนาะ
อยู่ที่วัดวังต้าเซียนหรือวังไทซินนะคะ
ก็มารถใต้ดินนะแล้วก็เดินขึ้นมาหน่อยนึง
ใช่แล้ว
นี่ตรงนี้มุมที่เขาบอกมุมมหาชนเลย อันนี้ตัวผมนะครับผมเรามากันแบบสายอะไรนะ
ค่ะ สายมู
ก็เดี๋ยวไป กราบสักการะขอพรกันเนาะ
คือพื้นที่เป็น Bell Box เนาะใช่ป่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราเจออยู่ในห้างเทมเพิลมอลล์ค่ะ
เออ ในห้างเขาก็มี Bell Box ห้างเมืองไทยอยากให้มีมั่งจังคนตาบอดเราจะได้เดินได้
และเดินตรงมาด้วย
โอ้โห ได้นั่งเป็นเก้าอี้ priority seat บนรถไฟฟ้าของ
ตื่นเต้น
ที่
ไม่มีที่กั้นใดๆเลย
เขาจะเป็นเหมือนนั่งได้หลายๆคนเนาะใช่ป่ะนี่
ใช่ เราอยู่กันที่วัดแชกงเทมเพิลหรือวัดแชกงนั่นเองค่ะ
หรือหลายคนจะรู้จักกันในนามวัด กังหันนะครับนี่คือมุมรอบๆติดไทยติดไทยขออภัยด้วยนะครับ
กังหัน
ได้มากราบสักการะท่านถึงที่นี่แล้วก็ขอให้ พัดความสุขพัดความรัก
พัดความสำเร็จพัดเงินทอง
เข้าสู่ตัวเราแล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่ติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับมีคนกำลังเสี่ยงเซียมซีอยู่ตรงนู้นด้วยเนาะ
ตัวเรา ใช่แล้วตอนนี้ก็จะเป็นรูปพระเงินแชกง
องค์ใหญ่ นี่เขาจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะปล่อย ความชื้นเพื่อ เรื่องของควันธูปด้วยเนาะทำให้
ไม่ปล่อยมลพิษเนาะ
ถนนหน้าโรงแรมที่พักนะครับ Park Hotel ที่ Hong Kong ย่านจิมซาจุยเนาะ นี่วันนี้แดดดีมากเลยครับเพื่อนๆนี่
จะได้ถ่ายรูปสวย
อันนี้คือเรา
ด้านนี้อยู่ที่ Hong Kong
ดิสนีย์แล
ข้างหลังน่าจะเป็นปราสาทนะครับไม่รู้เห็นคนเยอะแยะไปหมด
นด์
นี่เลย
เลยข้างหน้าเราเป็นน้ำพุที่เขามีอะไรนะน้องแอร์
มีปลาวาฬแล้วก็มีมิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์ ขี่ปลาวาฬเล่นเจ็ตสกีเหรอ
เล่นไม่เล่นเจ็ตสกีบนหลังปลาวาฬ
อ๋อนะเย้ นู่นไกลๆเป็นปราสาท Disneyland เลยนะครับเข้ามาแล้ว ตีตั๋วเข้ามาแล้วครับผมโอ้ตอนนี้เราเกิดอะไรขึ้นครับน้องแอร์คนมาเยอะแยะขนาดนี้
เรามารอดูโชว์กันนะคะ
เป็นพาเลทของ
ทอยใช่เป็น
Disney นะครับผม
Toy Story นะคะตอนนี้
เอามาแล้วแน่เลยมาแล้วเขากรี๊ดกันแล้วนะ โอ้ โอ้นี่ขบวนพาเหรดของ Disney นะครับผม ตัวละครอะไรผ่านไปเนี่ยครับ บัซไลท์เยียร์โอ้ ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมเธอ ตื่นเต้นนะครับ อันนี้ด้านนี่เรามาเครื่องเล่นอะไรชื่ออะไรไม่รู้อะอยู่ใน Tomorrowland นะครับของ <laughs> Tomorrowland ของ Toy Story โอ้นี่น้องแอร์สวัสดีแล้วสวัสดีครับ เล่นกันเป็นเด็กเลยนะ อายุป่านนี้เราไม่มานั่งเล่นม้าหมุนที่ Disney Hong Kong กันนะครับใช่เธอ เห็นป่ะเนาะเห็น
เห็นหัวหนูไหม
นี่นะครับ เนี่ยน้องแอร์อยู่นี่นะ หมุนเร็วไหมก็ไม่ค่อยเร็วมากเนาะ
หมุนชิวๆค่ะ
เหมือนเรานั่งเล่นบนเก้าอี้แล้วเขาก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับนี่ด้านนอกนะครับเพื่อนๆนี่คือเครื่องเล่นคล้ายๆไวกิ้งบ้านเรานะครับแต่มันเป็นรูปเกือกม้าผมขอนิ่งอยู่กับที่นะครับ โอ้โห เขากรี๊ดกราดกันสุดๆเลย โอ้มันไปถึงนู่นฝั่งนู้นไกลมาก ที่เราถ่ายอยู่นี่มาแล้วมาโอ้โห โอ้โห แต่ไม่รู้น้องแอร์ขึ้นไปคนเดียวอยู่รอบนี้หรือรอบถัดไปนะ
มันเป็นถ้ำมืดๆมีแสงสลัวสลัวกำลังเข้าไป
อืม
แล้วข้างหน้าก็จะเป็น
โอ้
โอ
เป็นแบบสายระยะระยะเป็นพุ่มไม้แล้วก็มีแบบ
้
อืม
อ่า
สวยๆไอตัวอะไรนะเขาเรียกอะไรโอลาฟ
โอลาฟโอลาฟ
เธออย่าลืมถ่ายนะ
อ้ายโอลาฟ
ซ้ายมือซ้ายมือ แล้วก็กวาง
bye bye โอลาฟ bye bye สเฟน
มึงยิ้มไปเถอะมึงยิ้มไปเถอะ น่ารักสวยมากเลยเป็นกวางแล้วก็ตัวโอลาฟที่เป็นหิมะแล้ว bye bye ให้เรา
อืม
ตัวใหญ่ๆไม่ตัวเล็กนะตัวใหญ่ ส่วนตรงนี้
อันนี้ซ้ายมือเป็นตัว troll
ตัวโชว์เหรอ ตัวเล็กๆอ่ะตัวเล็กๆอ่ะ
หินในหินกิ้งได้อ่ะ
On a day very much like today,
กำลังจะกินกันหิมะเผา
Anna saved her sister with an unselfish act of true love.
โอ้
สวยมากเลยอ่ะ สวยมาก มันจะเป็นแบบ หิมะ
โอ้
แล้วก็เป็นแบบเป็นรูปหิมะสวยๆมีโอลาฟแล้วโอลาฟกำลังเต้นอยู่ สวยมาก
โอลาฟ
แล้วก็ใครกำลังเล่นกีตาร์
สเฟ กับแอนนา
แอนนากับแอเรนเดลอยู่ขวามือ ขวามือ แล้วก็มีกวาง
นี่น้องแอร์อยู่กับน้องพลูโตใช่ไหมครับผม
ใช่แล้ว
นี่ครับน่ารัก say hello ให้หน่อย
ฮัลโหลพูโต
เออ เออ ไม่รู้ถ่ายตรงป่ะนะครับ น้องเข้ามา say hello ถึงโต๊ะกินข้าวนะครับผม
Nice to meet you. Enjoy your day.
Nice to meet you too.
Would you like together?
เออ shake hand กันด้วยครับผมนี่ shake hand กันผม shake hand กับเขานะครับ
Okay, I have one hand and you can put here as well at the front.
อา ครับ ครับ
Ready, looking at the front here. Ready, 1, 2, 3.
ถ่ายรูปแชะ
One more time, ready, 1, 2, and keep
เออ
smile and the camera here.
Thank you ขอบคุณ ครับ
Have a great day and happy birthday.
And happy birthday too.
Pluto just sang a happy birthday, like made a happy birthday gesture for you guys.
Yeah.
Happy birthday.
ครับ Thank you very much นะครับ ผม
Okay, Pluto, let's go back to the kitchen, shall we?
อันนี้เราอยู่กันที่
Hong Kong DisneyLand Hotel ค่ะ
ทำไมเสียงเป็นงั้นล่ะ
กรีดเยอะไปหน่อยเนาะ
Hong Kong DisneyLand Hotel
Hotel ครั้งแรกกับการใช้บริการโรงแรม Disney นะคะ
Facility ของเขาค่อนข้างดูแลเราดีเลยเนาะนี่ก็เป็นเตียงเป็น
ใช่พนักงานน่ารักมาก
มิกกี้เมาส์หรืออะไรไม่รู้นี่ลายผ้าห่มนะครับ แต่ว่า
ลายเป็นหัวมิกกี้เมาส์ค่ะ
ของทุกอย่างเป็นเกี่ยวกับ Disney หมดเลยในห้องนี้ประมาณนี้เนาะ
ต้อง หัวเตียงมีลาย fairy เป็นแม่มดนะคะ
อ๋อตรงนู้นนะประมาณทางนู้นนะครับ ตอนนี้อยู่ในลิฟต์ที่ Disney Hong Kong นะครับ Disneyland Hotel ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดที่มีเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ที่เป็นวัดที่หลายคนจะมาหยิบยืมเงินจากท่านนะครับ แต่ด้านหน้าเราเป็นพระสังกัจจายน์แล้วก็ด้านหลังท่านเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ขอพรจงมีแก่
เออเขาเรียกซินหัวเทมเพิล
พวกเรา ซินหัว
ชินหัวเทมเพิล
ซินหัว Temple นะครับผมขอพรจงมีแก่พวกเราให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีคนรักคนเมตตา แล้วก็ขอส่งความสุขกับทุกท่านด้วยนะครับผมให้มีความสุขเช่นเดียวนี่ครับร้านติ่มซำเฮียนะครับ เรามาอยู่กันตรงหน้าร้านกินอิ่มแล้วเนาะอีกแป๊บหนึ่งเราต้องกลับแล้วไหมเธอ
ต้องกลับแล้ว
3 วันมันหมดกันเร็วจังเลย ติ่มซำที่
ใช่
Hong Kong อร่อยดีเนาะ
ใช่ชิ้นใหญ่เต็มปากเต็มคำมาก
โอ้โฮกุ้งนี่เป็นกุ้งเลยเพื่อนๆเนาะ
กุ้งมาเป็นตัว
นี่ร้านเขาอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้คือริมถนนนะครับผม นี่คือ Pop Mart ที่
ประมาณนี้นะ
Hong Kong นะครับนี่ลาบูบูแขวนเอาไว้ใช่ไหมเป็นหมวกนะครับผม
นี่ลาบูบูอยู่ใช่ไหม
รอบๆนะทางด้านนี้ ครั้งแรกกับ Pop Mart ที่สนามบิน Hong Kong ครับผมประมาณนี้นะ
Blind Traveler.